โอ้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  เบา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  โอ้ย คนอื่นเขาวิ่งเอาวิ่งเอา รถเรา เสียเอาเสียเอาเลย <laughs> เสียภาคโทรมาบอกว่า หม้อลมเบรกรั่ว วันก่อนรั่วนิดเดียวครับ ตอนนี้รั่วหนักเลย วันวันก็วิ่งซ่อมแต่รถครับ รถเก่านี่แหละ มันใช้มานานเนาะ ร้านอะไรรวย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม น่าจะตามอายุการใช้งานเนาะ ใช้มาหลายปีแล้ว หม้อลมเบรกรั่ว เขาย้ายบ่ออีกแล้ว บ่อ หนองไม่งามครับบ่อเก่า ทางเข้าบ่อก็ แคบๆ ตอนนี้ผมให้เสียภาคถอดรอแล้วนะครับ ซื้ออะไรมาแล้ว แต่ไม่รู้จะซื้อมาถูกหรือเปล่านะ <coughs> โอ้ย หมดไป 2,000 กว่าบาท ตอนแรกแกแบบถอดแล้วก็ซ่อม ซื้อชุดซ่อมมาซ่อม แต่เสียภาคบอกว่าแกนมันสึก ซ่อมกลัวไม่อยู่ก็เลย ซื้อ ชุดถังไอ หม้อลมมาเลยครับ ลงไปดูกันหน่อยสิ อาการมันเป็นยังไง ไหนอาการเป็นยังไง พี่ภาค ไหน อยู่หลังรถ ไม่รู้ซื้อมาถูกหรือเปล่า เอ๊ะทำไมมันเป็นสีเนี่ย มันเคยเปลี่ยนแล้วเหรอ แกนี้มันสึกเหรอ
ถ้าแกนมันไม่ถึงมันเป็นได้แล้วเปลี่ยนชิ้นซ่อมได้อยู่
เนาะ
แกนเป็นรอยหมดแล้ว สนิมเนี่ย
ดู
อย่างเฉยอ่ะ
จริงๆถ้าเปลี่ยนลูกแค่ลูกยางตอนนี้มันก็ไม่กี่บาท
นั่นแหละเนี่ยแกนเนี่ยเสียแล้ว
นี่ถอดเอามาดู เผื่อจะได้ไปรีบไปเปลี่ยนได้ วันนี้มันหม้อใหญ่เลย
ไม่มันก็ใหญ่
ได้ของใหม่อีกแล้ว โอ้ย เขาวิ่งเอาวิ่งเอาเลยนะ ได้กี่เที่ยวแล้ว
10 กว่าเที่ยว
น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ
ได้เท่ากันเป๊ะ
เท่าไหมเป๊ะไหม
เท่ากัน เป๊ะ
โอ้เป๊ะเอาใส่เลย จัดของใหม่ไปเลย กระบอกจาระบีก็ซื้อมาแล้วนะจาระบีก็ซื้อมาแล้ว
มันเบรกอ่ะ
มันเบรกก็อยู่ในรถ เดี๋ยวเอาน้ำมันเบรกก่อน อะไรใส่ได้ไหม โอ้ น้ำมันเบรกซื้อมาแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาใส่ฝาครอบ นี่น้ำมันเบรก ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า น่าจะพออยู่มั้ง
อะไร
เหมือนเคยเปลี่ยนแล้วเนาะเนี่ยเปลี่ยนตอนไหนวะ
เคยเปลี่ยนแล้ว
จำไม่ได้เนี่ย ไม่ค่อยได้ขับเองด้วยมันบางทีซ่อมก็ลืมเหมือนกันน่ะ ซ่อมเสร็จวิ่งสัก10 เที่ยวก่อนนะ <laughs> หมดไป 2,000 กว่า อันนี้ 2,200 แต่ที่อื่นเขาซื้อ 2,000 นะ
ใช่ไหม
แต่ก็อย่างว่าแหละแต่ละที่มันขายไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
รั่วลูกเดียวใช่ไหม
รั่วแต่ลูกหลัง
มันเป็นเบรกหลังบ่
ใช่
ไอ้ลูกหน้าเบรกหน้าเหรอ
ใช่ ถ้าของไม่กล้าจะเป็นข้างหลังสองตัวเนาะ
<coughs> ถอดยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยากหรอ เอ๊ะพี่ภาคไม่ยากหรอกสำหรับพี่ภาคนะ <coughs> งานเยอะไหม
เยอะเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆเหรอ
นั่นแหละ
ไปงานบุญมา ทำบุญทำไมไม่ได้บุญเลยวะ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน นี่กี่คันเนี่ย วิ่งกี่คัน
นะ
เหมือนเดิม
5 คันมั้ง
5 คันเหมือนเดิม
ใช่
อันนี้มันต้องไล่เบรกไหม
ไม่ลง
น่าจะพออยู่มั้ง1 ลิตรเนี่ย ขับเองซ่อมเองครับ
เนาะไหนพอซ่อมได้ก็ซ่อมเนาะ ถ้านายซ่อมไม่ได้
ไม่ได้ต้องซ่อมได้ทุกอย่าง <laughs> ต้องซ่อมได้ทุกอย่างนะภาค
ไม่ขับรถเกี่ยวมันต้องซ่อมได้
ครับรถเกี่ยวก็ซ่อมเองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรถเกี่ยวซ่อมหนักกว่านี้อีก
นั่น
มุดจน เปื้อนจนเนาะ
นั่น
แต่นี่มันไม่ได้เปื้อนเท่าไหร่หรอก แต่รถเกี่ยวเนี่ยโอ้โหขี้ตมก็ขี้ตม มันถอดน็อตกี่ตัวนะ
สี่ตัว
4 ตัว
รถ12 4 ตัว
อันนี้ลูกเบรกหลังนะครับอันนี้เบรกหน้า ใส่แล้ว เรียบร้อยครับ อันไหนพอทำได้ก็ทำเองครับ
อยู่ข้างนอกบอกว่าถอดง่าย
ของเขาอยู่ข้างนอกวะ
ใช่
ของเราอยู่ข้างใน
ถังลมอยู่ข้างใน ของเราถังลมอยู่ข้างนอก
แต่งั้นเราต้องเปลี่ยนถังลมไปอยู่ข้างในแล้วกัน ได้หรือเปล่า
ได้หมดแล้ว โอ้ถ้าเปลี่ยนขนาดนั้นเราเปลี่ยนชุดเลย
อุ้ยเปลี่ยนใส่ของเล็กบางแพเลยเนาะ ถังเรียงเลยเนาะ ว่าหมดเยอะอีก 3-4 หมื่นหนูนะ
เปลี่ยนแค่นั้นก็พอ
โอ้วิ่งเอาวิ่งเอาเลยครับ <coughs> ซ่อมเสร็จก็น่าจะพอดีครับเลิกงาน
โอ้ยวิ่งเรา6 โมงแล้ว
เลิก6 โมงเลยนะ
วิ่ง6 โมง
วิ่งได้6 โมง
ได้แล้วเหรอวิ่งจน5 โมงเกือบ6 โมงหมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว งั้นก็ได้อยู่มั่งอีก2 เที่ยว ได้แต่มองเขา มีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าบันไดตัวนี้ของอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับนี่ ไม่แน่ใจนะ น่าจะของฮีโน่แหละมั้ง มีไม่กี่คันหรอกที่ใส่แบบนี้ ลองหาตามเชียงกงดูแหละถ้าใครอยากใส่นะ อันนี้ก็มีคนอยากเห็นก็ประมาณนี้ครับ ทำแป้นตรงนี้ จับกับลูกยางตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ เติมน้ำมันครับ โอ้จานปอนทำอะไรเนาะนั่น นี่น้ำมันเบรก ของเชลแพงมากเลยอันนี้100 กว่าบาท <laughs> เมื่อมันต่างกันตรงยี่ห้อหรือเปล่านะ ราคาเนี่ย
ใส่แล้วมันจะเบรกดีกว่าเดิม
ใช่ไหม ถ้าใส่แล้วเบรกมันดีกว่าเดิมก็น่าซื้อมาอยู่นะ น่าจะไม่หมดหรอกลิตรหนึ่ง ถึงลิตรไหมนี่
นะ
ไม่ถึงเนาะ
นี่นะ
ถึงไหมลิตร
เกือบ ไปเติม มันต้องลดอยู่แล้ว
เหลืออะไรอีกนี่
หมดแล้วแค่นั้นแหละ
แค่นั้นนะจริงบ่
ที่ผมมีแค่เบรกแค่นี้
บูทแหนบหน้าสึกยัง
ถึกแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงอยู่นะ
ถึกแล้วเวลามันลงน้ำหนักกลึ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 ก
นั่นเห็นไหม
แต่บูทใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
บูทเลยไม่ยากหรอก
เปลี่ยนเองได้ไหม
ได้
จิบจิบ
แต่ก่อนเปลี่ยนแหละก็เปลี่ยนคนเดียวเอง
เดี๋ยวปั๊มลมก่อน อันนี้ก็แน่นอยู่ครับ ไม่มีหักแล้วแหละ ดูเสียงโคตรวีดเลยอะ เดี๋ยวห้องเหยียบเบรก ไล่ลมก่อน เหยียบอีกไหม โอ้ดู มันใช้ได้ไหมนี่ กันฝุ่นนี่ใช้ได้ไหมนี่ 3M นี่
ได้หรอ
อยู่เลยเปล่า โอ้แจ๋วเลยครับ ได้แล้วเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ ฮะ ดีไหม เออรถวิ่ง ดีกว่าเดิมไหม มอไซค์ข้างหน้าด้วยนะ เดี๋ยวถอยรถก่อน โอ้แจ๋วแจ๋ว
แต่ก่อนไม่อยู่อย่างนี้นะ
ดี นะ อ๋อแต่ก่อนมาอยู่งี้เลย
ไม่อยู่อะไร
โอเคโอเค เดี๋ยวจะลองขับดูนะครับลอง เบรกดูครับมันดีกว่าเดิมป่ะ โอ้โหนี่ดูครับ โอ้แจ๋วเลย โอ้ ลุงงี้เปลี่ยนตั้งนานแล้ว โอ้ นี่แจ๋ว แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วครับ
กว่าจะอยู่มันจะ
ใช่
มันไม่ดึงแบบจุ๊บอย่างเงี้ย
อันนี้มันอยู่เลยจึบๆอยู่ มันรั่วมานานแล้ว แต่มันเพิ่งออกอาการหนักๆอ่ะโยน ไว้หลังรถเลยหลังรถก็มีแต่อะไรครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หาเงินล้านต่อ เดี๋ยวไปดูบ่อก่อนยังไม่จบนะครับไปดูบ่อก่อน โอ้ไงกบเลย โอ้รอบที่แล้วขึ้นตรงนี้ครับรอบนี้มาทางนี้ โอ้ มันสระติดกันเลยเด้นี่ เอาคูออก วิ่งอีกสัก 2-3 เที่ยวไป เที่ยวละ140 บาทครับโซนนี้104พอได้ค่าไอ้นั่นอยู่ค่ากระบอกอัจจารบีอยู่ ทีนี้คนขับก็สบายใจครับเรื่องเบรกนะครับ หายห่วงแล้ว ดินอีกเยอะอยู่นะนี่ อีกประมาณ 1,000 เที่ยวได้อยู่ ไป รอบนี้ก็เบรกหัวทิ่มเลยนะ เอาคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ